วันนี้ก็จะมาอัดใบงานที่ 6 นะครับ การเขียนโปรแกรมควบคุมด้วยสวิตช์รวมกับลิมิตสวิตช์นะครับ อันนี้ก็เป็น symbol นะครับ ก็จะมาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ อันที่ 1 เป็น NC ขาปิดนะครับ ใช้เป็นสวิตช์ SS0 นะครับ ต่อไปเป็นขาเปิดนะครับ SS1 ต่อไปเป็นสวิตช์ stop นะครับ PB5 นะครับ ต่อไปเป็นลิมิตสวิตช์นะครับ ใช้เป็น PB2 นะครับ ต่อไปเป็น work นะครับ อนุกรมนะล็อกไว้ ใช้เป็น W 0.00 นะครับ ไปเป็นขาปิด PB1 นะครับ ต่อไปเป็น work นะครับ นี่เป็นตัวมอเตอร์นะครับ ใช้เป็น W 0.00 นะครับ เริ่มที่บรรทัดที่ 1 นะครับ ใช้เป็นขาเปิดนะครับ ใช้เป็น W 0.00 นะครับ ต่อไปเป็น LS นะครับ ใช้เป็น LS 2 ขาปิดนะครับ ต่อไปเป็นขาปิดนะครับ เป็น W 0.02 นะครับ ต่อไปเป็นขาปิดนะครับ ใช้เป็น W 0.04 นะครับ ต่อไปเป็นตัวคำสั่งเซตนะครับ ใช้เป็น ry 1นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็เป็นคำสั่งเซตนะครับ ใช้เป็นหลอด PL 2นะครับขออภัยครับ PL 1ต่อไปบรรทัดที่ 2 นะครับ บรรทัดที่ 2 เริ่มที่ขาเปิดนะครับ เป็น 0.00 นะครับ ไปเป็นใช้เป็นขาเปิด LS 1นะครับ ขออภัยครับ LS 2ใช้ตัวนี้ล็อกไว้นะครับ ใช้เป็น RY 2นะครับ ต่อไปเป็น LS 1ขาปิดนะครับ เราใช้เป็นคำสั่งเซตนะครับ ใช้เป็นคำสั่งเซตนะครับ ใช้เป็น ry 2นะครับ ให้เป็นคำสั่งเซตอีกตัวนะครับ ใช้เป็น ry 1นะครับ ขออภัยครับ ต่อไปเป็นคำ ขออภัยครับเป็นคำสั่ง reset นะครับ ใช้เป็น ry 1นะครับ ต่อไปเป็นคำสั่งเซตนะครับ ใช้เป็น PL2 นะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง reset นะครับ ใช้เป็น PL1 นะครับ ต่อไป เป็นคำสั่ง reset นะครับใช้เป็น PL1 นะครับต่อไปเป็น work นะครับ ใช้เป็น W 0.02 นะครับ ต่อไปบรรทัดที่3นะครับ ใช้เป็น W 0.00 นะครับ ก็ใช้เป็น LS1 ขาเปิดนะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง reset นะครับ ใช้เป็น ry 2นะครับ ไปเป็น work นะครับใช้เป็น W 0.04 นะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง reset นะครับใช้เป็น PL2 นะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องบรรทัดที่4นะครับ ใช้เป็น SS0 ขาปิดนะครับ ต่อไปเป็น SS1 ขาเปิดนะครับ ต่อไปเป็นสวิตช์ stop นะครับ ต่อไปเป็นสวิตช์ PB1 ขาเปิดนะครับ ใช้เป็นอันนี้ W 0.01 ล็อกไว้นะครับ ต่อไปเป็นสวิตช์ขาปิดนะครับ เป็น PB2 นะครับ ต่อไปเป็น work นะครับ เป็น W 0.01 นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นบรรทัดที่ 5 นะครับ ใช้เป็น W 0.01 นะครับ ไปนะครับ ใช้เป็น LS1 นะครับ ขาปิดนะครับ ต่อไปใช้เป็น W 0.03 นะครับ ขาปิดนะครับ ต่อไปใช้เป็น W 0.05 ขาเปิดขาปิดนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นคำสั่งเซตนะครับ เป็นคำสั่งเซตนะครับ ใช้เป็น ry 2ต่อไปเป็นคำสั่งเซตเหมือนกันนะครับ ใช้เป็น PL 2นะครับ ไปนะครับ บรรทัดที่ 6 นะครับ บรรทัดที่ 6 จะเป็นขาเปิดนะครับ ใช้เป็น W 0.01 นะครับ ต่อไปเป็นขาเปิดเป็น LS 1นะครับ นี่ใช้เป็น RY 1นะครับ ต่อไปเป็นขาปิดนะครับ เป็น LS ใช้เป็น LS 2นะครับ ต่อไปเป็นคำสั่งเซตนะครับ ใช้เป็น ry 1นะครับ ต่อไปใช้เป็นคำสั่ง reset นะครับ จะเป็น ry2 นะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง set นะครับ ใช้เป็น pl1 นะครับ ขออภัยครับ เป็นคำสั่ง set นะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง reset นะครับ ใช้เป็น PL2 นะครับ ต่อไปเป็น work นะครับ ใช้เป็น W 0.03 นะครับ ต่อไปนะครับบรรทัดที่ 7 นะครับ ใช้เป็น W 0.01 นะครับ ไปใช้เป็นขาเปิดนะครับ ใช้เป็น LS2 นะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง reset นะครับ ใช้เป็น ry1 นะครับ ต่อไปเป็น work นะครับ ใช้เป็น W 0.06 นะครับ 05 นะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง reset นะครับ ใช้เป็น PL1 นะครับ ต่อไปนะครับ บรรทัดที่ 8 นะครับ เป็นคำสั่ง stop ขาปิดนะครับ แล้วก็เป็นคำสั่ง move นะครับ ต่อไปเป็นบรรทัดที่ 9 นะครับ ที่ 9 เริ่มที่ S00 ขาเปิดนะ SS0 ขาเปิดนะครับ ไปเป็น SS1 ขาเปิดนะครับ ไปเป็นสวิตช์ stop นะครับ PB5 นะครับขาเปิด ต่อไปนะครับเป็นสวิตช์ PB2 ขาปิดนะครับ ต่อไปนะครับใช้เป็น LS 2ขาเปิดนะครับ นี้ล็อกไว้ด้วย RY 2นะครับ ต่อไปนะครับเป็น LS 1ขาปิดนะครับ ต่อไปเป็น work นะครับใช้เป็น W 0.06 นะครับ ต่อไปบรรทัดที่10นะครับ ใช้เป็น W 0.06 นะครับ แล้วก็เป็นคำสั่งเซตนะครับ ใช้เป็น RY 2 ต่อไปเป็นคำสั่งเซตนะครับ ใช้เป็น PB 2นะครับ ขออภัยครับ PL 2นะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง reset นะครับ ใช้เป็น RY 1นะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง reset นะครับ ใช้เป็น PL 1นะครับ ต่อไปนะครับ จะใช้บรรทัดที่11นะครับ จะใช้เป็นขาเปิดนะครับเป็น SS0 นะครับ เป็น SS1 ขาเปิดนะครับ เป็นสวิตช์ stop นะครับ ต่อไปเป็นสวิตช์ PB2 ขาปิดนะครับ ต่อไปเป็น LS1 ขาเปิดนะครับ อันนี้เป็น LS2 ขาปิดนะครับ ตัวเป็นต่อไปเป็น work นะครับ เป็น W 0.07 นะครับ ต่อไปนะครับบรรทัดที่ 12 นะครับ ใช้เป็น W 0.07 นะครับ เริ่มที่เป็นคำสั่งเซตนะครับ ใช้เป็น ry 1 นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นคำสั่งเซตนะครับ ใช้เป็น pl 1 นะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง reset นะครับ ใช้เป็น ry 2 นะครับ ขออภัยครับ ต่อไปนะครับ เป็นคำสั่ง reset นะครับ ใช้เป็น PL 2 นะครับ ต่อไปนะครับ ใช้เป็นคำสั่ง move นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมเขียนควบคุมด้วยสวิตช์ร่วมกับ Limit Switch นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาลงโปรแกรม งานที่ 6 นะครับ ก็จะมาเริ่มที่ SS1 นะครับ SS1 เข้า1 0.01 นะครับ ต่อไปเป็น SS0 นะครับ เข้า 0.00 ต่อไปเป็น PB1 นะครับ เข้า 0.01 นะครับ ต่อไป PB2 เข้า 0.03 นะครับ ต่อไปก็จะไปต่อที่ LS1 นะครับ 0.04 ต่อไป LS2 นะครับ 0.05 ต่อไป stop นะครับ PB5 0.06 นะครับ ต่อไปเป็น output นะครับ RY1 ใช้ 100.00 นะครับ ต่อไปเป็น RY2 นะครับ ใช้ 100.01 นะครับ ต่อไปเป็น TL1 นะครับ ใช้ 100.02 ต่อไปเป็น PL2 นะครับ ใช้ 100.03 จะทำการ ลงโปรแกรมนะครับ ทำการลงโปรแกรมแล้วนะครับ เมื่อกดสวิตช์ ขออภัยครับ เมื่อบิดสวิตช์ SS0 ไป manual นะครับ S1 ไป on นะครับ กด PB1 กดแล้วปล่อยนะครับสายพานเลื่อนไปทางขวานะครับ เมื่อกด PB2 ครับ กดแล้วปล่อยนะครับสายพานเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ เมื่อบิดไปทาง auto นะครับสายพานจะเลื่อนไปทางซ้ายขวาตลอดเวลานะครับ หลอดไฟ PL1 กับ PL2 ก็จะติดนะครับ เมื่อกด PB5 ก็จะหยุดทำงานนะครับ ขอบคุณครับ